องค์หญิงโปรดวางใจข้าจะดูแลเอง ส่วนเรื่องคนร้าย ถ้าหากมีเบาะแสใดๆ ข้าจะมาแจ้งให้องค์หญิงรับทราบ องค์หญิงป่วยยังไม่หายดีข้าไม่รบกวนองค์หญิงแล้ว องค์หญิงตรวจสอบตัวตนผู้สะกดรอยตามได้แล้วเพคะ เขามาจากแหล่งตลาดพ่อแม่เสียชีวิตทั้งคู่ ภรรยาตายไปนานแล้ว วันๆไม่ทำอะไรไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งแน่นอน ติดต่อกับผู้คนน้อยมาก นี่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 เจ้าก้อนหินซุย ข้าไปเองนะข้ายังไม่ได้บอกว่าจะไปนะ เจ้าปล่อยนะ ยังตรวจสอบไม่พบว่าเขาติดต่อกับใครและเป็นใครเป็นคนส่งให้เขามาสะกดรอยตามนอกตำหนัก นอกจากนี้เขาก้าวพลาดจมน้ำตายเบาะแสหายไปด้วยพะยะค่ะ องค์หญิงใต้เท้าซุยมาแล้วเพคะ งั้นคนในภาพเหมือนอีกสองคนล่ะ แม้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังสองคนนี้ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรแต่ว่าคอยจับตามองดูข้าทุกย่างก้าวถึงอย่างไรก็ต้องตรวจสอบด้วยเช่นกัน สองคนนี้เป็นชาวนาแม่ของพวกเขาเป็นสาวใช้ที่ตระกูลเย่ตระกูลมารดาของชายาติ้งอ๋องปล่อยออกมา ติ้งอ๋องอย่างนี้เองสินะ ติ้งอ๋องใช้กลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับ เขานี่ก็ชอบใช้คนของชายาของอ๋องเขาเหลือเกิน ติ้งอ๋องเป็นคนคมในฝัก องค์ชายแต่ละท่านก็ล้วนเป็นคนฉลาดหลักแหลม กลอุบายของเขาไม่เพียงหลอกน้องชายเท่านั้น แต่ยังถูกแฉอีกด้วย ด้วยเหตุนี้จักรพรรดิหยุนหนิงเลยไม่ชอบเขาดังนั้นเขาเลยได้แต่เดิมพันครั้งใหญ่ หาเรื่องจวนตัวจัดการปัญหาให้กับจักรพรรดิหยุนหนิง เป็นอีกครั้งที่เห็นเหมือนว่าเขาจะถอนตัวจากการชิงบัลลังก์แล้ว เปลี่ยนจากที่สว่างไปสู่ความมืด องค์หญิงต้องการให้นำตัวสองคนนี้มาสอบถามหรือไม่ ไม่ต้องเล่นตามน้ำไป นอกจากนี้ทางสุยจินไปส่งจดหมายลับมาบอกว่าไม่เพียงหาคนที่องค์หญิงต้องการตามหาเจอแล้ว ยังตรวจสอบพบว่าตระกูลผู้มีอำนาจหลายตระกูลในเมืองหลวง มักจะพาตัวนักโทษประหารออกมาจากคุกทำเรื่องลับๆซ่อนๆพวกนี้ แต่ว่าเรื่องราวหลังจากนั้นไม่อาจทราบได้ หลังจากที่หาเรียบร้อยแล้วเขาจะแจ้งด้วยตัวเอง ได้ข้าทราบแล้ว วันนี้ลำบากเจ้าแล้วนะ รีบกลับไปพักผ่อนเสียเถิด วันต่อมา วันนี้เจ้าไม่เข้าเวรอย่างนั้นเหรอ มัวแต่เที่ยวเล่นทั้งวัน ไม่กลัวจะถูกฟ้องร้องบ้างหรือยังไง หากข้าขยันเหมือนเจ้า คอยสร้างผลงานให้จื้อจินอู๋เจ้ากรมตำรวจขับไล่ฝ่ายตรวจการออกจากตำแหน่ง พระองค์ก็คงทนข้าไม่ไหวแน่ ยิ่งไปกว่านั้น ฝ่ายตรวจการเถาก็ยังเป็นท่านตาขององค์หญิงอีกด้วย ข้าก็รู้ว่าข้ากับองค์หญิงสนิทกันเพียงใดนะ เขาไม่มีทางขับไล่ข้าออกจากตำแหน่งหรอก ผู้หลักมักดีน่าขยะแขยง องค์หญิงพะยะค่ะ นักโทษประหารที่ตะโกนเสียงดังทำให้ท่านป่วยหนัก มีชื่อว่าจางจัว มาจากซูโจว เขาต้องโทษฆาตกรรมในเมืองหลวง ถูกตัดสินประหารหลังใบไม้ร่วง จู่ๆล้มป่วยในเทศกาลฉงหยางได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ในเรือนจำว่าเสียชีวิตกระทันหัน ถูกลากตัวออกจากคุก วางเอาไว้ที่สุสานและรอญาติมารับศพ ภรรยาของหมอเรือนจำรับเงินสินบน เคยทำข้อตกลงเช่นนี้มาไม่น้อย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากปากภรรยาของหมอ พบว่าที่ซื่อจางจัวเป็นผู้เข้าสอบชื่อฝูจิน อยู่ตระกูลยากจนมาจากมณฑลเซียนหนิง ครอบครัวยากจนกล้าฆ่าข้างั้นหรือ ฝูจินมีการติดต่อกับบุคคลสำคัญผู้ใดหรือไม่ เขาติดต่อกับผู้คนน้อยมาก เพื่อนบ้านบริเวณรอบๆไม่เคยเห็นคนรวยคนไหนเข้าไปใกล้เขาเลยอะ มณฑลเซียนหนิง เขาจำตระกูลเปียนจากเซียนหนิงได้เลือนลาง ตระกูลเปียนเหลือเพียงเปียนเซียนอยู่ไม่ใช่หรือ เปียนเซียนอีมีปัญหากับเจ้าหรือ มีการเสียดสีกันบ้าง แต่ไม่ถึงขั้นให้นางลงมือฆ่าข้าเช่นนี้ ข้าไม่ยอมแต่งงานกับองค์ชายหกเซียวฉางหยู และไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับเปียนเซียนหยู เปียนเซียนหยูต้องการใช้ชีวิตดีๆ ก็ไม่ควรมายุ่งกับข้าสิ ถึงจะถูก มีอะไรต้องคิดมากกัน ข้าไปจับนางมาลงโทษเฆี่ยนตีสักก็สิ้นเรื่อง เอาละเอาละ ข้ารู้ว่าการลงโทษเฆี่ยนตีเป็นจุดแข็งของเจ้า ข้าไม่ควรฉวยโอกาสไปจากเจ้าสินะ อาศัยเพียงตระกูลเดียวมันไม่สามารถทำได้อยู่แล้ว ต้องเริ่มลงมือจากฝูจินก่อน องค์หญิง ฝูจินผู้นี้ถูกยกให้เป็นผู้มีชื่อเสียงอย่างมาก ข้าตั้งใจล่วงหน้ามาที่นี่ก่อน หวังว่าองค์หญิงจะให้เวลาและปล่อยให้ข้าสอบสวนอย่างลับๆก่อน
ข้าไว้วางใจให้เจ้าเป็นคนจัดการ ตัวข้าเองก็สุขภาพย่ำแย่ มีเสนาบดีชุยคอยช่วยเหลือข้าก็ซาบซึ้งมากแล้ว เมื่อกู้เจ้าทำไมถึงโมโหสุยจิ้นไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า
โยโย่ ตาก้อนหินซุยเขา <laughs> ชอบเจ้า
สุยจิ้นไปแสดงความเคารพและเว้นระยะห่างกับข้าจะตายไป ปู้ชูหลินไปเห็นว่าเขาชอบข้าจากไหนกัน วันนี้เจ้าดื่มเหล้างั้นเหรอ
เออเปล่านะ
เจ้าพูดไปเรื่อยเพ้อเจ้อต่อหน้าข้าก็ช่างเถอะ แต่ว่าต่อหน้าเสนาบดีชุย อย่าทำเช่นนี้เชียวเลย
ข้าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อย่าไปซ้ำเติมเขา
เจ้าไปได้แล้วล่ะ
ข้าพูดอะไรผิดไปอีกแล้วหรือ
ตอนนี้เจ้าปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าข้านะ ก็เป็นความผิดแล้ว
ข้าไว้วันหลังจะมาหาเจ้าใหม่ก็แล้วกันนะ
องค์หญิง ข้าให้มั่วหยวนสืบเรื่องของรัชทายาทตอนนี้มีเบาะแสบางอย่างเพคะ เขาเพิ่งพาใครบางคนคนหนึ่งกลับมาตอนนี้กำลังรอท่านอยู่ที่โถงข้างตำหนัก ได้พวกเราไปดูหน่อยดีกว่า เจอเซียงเจ้ามาได้อย่างไร เจอเซียงคารวะองค์หญิง เจ้าออกจากวังได้เช่นไร กู้เจอเซียง กู้เจอเซียงเป็นเพื่อนทางจดหมายของร่างเดิมที่ติดต่อกันผ่านนกพิราบมาหลายปี นางเกิดในตระกูลเสนาบดี แต่ว่าเมื่อปีเกิดเรื่องขึ้นกับครอบครัวของนาง ก็เลยถูกเนรเทศออกมาพร้อมกับพ่อ นางก็เข้าไปอยู่ในวังเย่ถิง ช่วงนั้นข้าเคยไปเยี่ยมนางที่กรุงลู่ ถามนางว่าต้องการออกมากับข้าหรือไม่ ข้าขาดคนฉลาดที่มาอยู่เคียงข้างข้า ข้ายินดีมาก ยินดีมากับข้าหรือไม่ องค์หญิงบ่าวไม่อยากไปเพคะ เจอเซียงได้รับการดูแลจากองค์หญิง มีวาสนาได้เข้ามาในฝ่ายเครื่องแต่งกาย กลายเป็นสาวใช้ห้องเครื่องแต่งกาย วันนี้ข้าโชคดีได้ออกมาจากวังมาทำธุระกับท่านชุยช่างฝู เลยตั้งใจมาแสดงความขอบคุณกับองค์หญิง แต่ท่านเจ๋อเซียงมีเพียงเวลาเพียงหนึ่งก้านธูป องค์หญิงต้องการรู้เรื่องของรัชทายาทเมื่อ 11 ปีที่แล้ว เจ๋อเซียงพอจะรู้อะไรอยู่บ้าง ตอนนั้นรัชทายาทอายุเพียง 8 ขวบ ในขณะที่กำลังรอจักรพรรดิในตำหนักหมิงเจิ้งเพียงลำพัง หลังจากที่กินอิงเถาเชื่อม ก็อ้วกออกมาเป็นเลือด ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีม่วง มีพิษงั้นเหรอเพคะ องค์รัชทายาทไม่ได้มีโรคประจำตัว แต่ว่าถูกวางยาพิษ หมอหลวงหมดปัญญาสู้ จนสุดท้ายไทเฮาเชิญนักบวชลัทธิเต๋ามา และช่วยชีวิตรัชทายาทไว้ได้ หลังจากนั้นหมอหลวงก็พบว่าชีพจรของรัชทายาทไม่เหมือนคนเป็น มักมีเลือดออกตามหูและจมูก เป็นลมอยู่บ่อยๆ นักบวชลัทธิเต๋าไม่มีวิชาในการขจัดพิษ จึงให้ฝ่าบาทติดตามเข้าไปอยู่วัดลัทธิเต๋า เขาจะได้ดูแลฝ่าบาทได้สม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นฝ่าบาทอาจเอาชีวิตไม่รอดเป็นครั้งที่สอง แล้วอิงเถาเชื่อมชามนั้น นี่เป็นเรื่องประหลาดมากขึ้นอีก ว่ากันว่าวันนั้นจักรพรรดิไม่ได้สั่งให้ใครทำอิงเถาเชื่อมเลย แต่ไม่ต้องรอให้พระองค์มีคำสั่งให้สอบสวน หัวหน้าแผนกเครื่องเสวยและคนในห้องเครื่องเสวย ต่างก็ตายด้วยการกินยาพิษกันหมด เบาะแสทั้งหมดก็เลยถูกตัดช่วงไป สามารถพูดได้ว่าอิงเถาเชื่อมที่ปรากฏขึ้นมาเป็นอย่างแปลกประหลาดจริงๆ ต้องการปิดชีวิตของจักรพรรดิ หากจักรพรรดิวี่หนิงต้องการกำจัดรัชทายาทไม่จำเป็นต้องรอจนถึง 8 ขวบ ถ้าหากต้องการปลดรัชทายาทตั้งแต่เนิ่นๆ ตอนทารกสามารถเสียชีวิตได้ง่ายกว่า พระองค์ครองราชย์มา 8 ปี ว่ากันว่าอิงเถาเชื่อมในตอนนั้น เป็นผู้เฒ่าที่กุ้ยเฟยของจักรพรรดิองค์ก่อนทิ้งเอาไว้ เป็นคนลงมือเพคะ องค์หญิงไหมคะ เจ๋อเซียงขอตัวก่อน ถ้าวันหลังองค์หญิงมีธุระ ก็สามารถไปหาเจ๋อเซียงในวังได้ ชุยเจิ้งฝูคำพูดที่ฝ่าบาทต้องการให้ข้าบอกองค์หญิงข้าบอกเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ เหตุใดฝ่าบาทถึงให้ข้ามาบอกคำพูดเหล่านี้กัน ชุยเจิ้งฝู ฝ่าบาทต้องมีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้ว ช่างฝูองค์หญิงมีบุญคุณกับข้าอย่าทำร้ายนางเป็นอันขาด ฝ่าบาทห่วงองค์หญิงมากกว่าเจ้าเสียอีก สิ่งที่ให้เจ้าบอกเป็นความจริงทั้งนั้น เรื่องที่องค์หญิงอยากรู้ในวังแห่งนี้ นอกจากฝ่าบาทก็มีเพียงจักรพรรดิเท่านั้นแหละที่ทราบเรื่อง ความแค้นฝ่าบาทกับเจ้า จะแก้แค้นให้เอง วันหลังเจ้าก็ตั้งใจทำงานในวังให้ดีล่ะ ฝ่าบาทสั่งมาว่าเจ้าไม่ต้องภักดีต่อเขา ขอแค่ภักดีต่อองค์หญิงพอ งั้นก็ดี นับว่าเป็นรัชทายาทที่ดีคนหนึ่ง เจอเซียงเปลี่ยนไปแล้ว ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอนาง สายตาของนางนั้นยังมีความมืดมนซ่อนอยู่ในดวงตา ทว่าพอเจอนางวันนี้กลับกระจ่างใส นี่แสดงว่าความเกลียดชังภายในใจของนางได้ถูกปล่อยวางไปแล้ว ลูกสาวของคนทำความผิด นอกจากจะมีคนคอยช่วยเหลือนางไม่อย่างนั้น ในระยะเวลาอันสั้นไม่สามารถแก้แค้นได้แน่นอน องค์หญิงหมายความว่าผู้ช่วยกู้ถูกรัชทายาทส่งมางั้นหรือเพคะ จักรพรรดิสั่งให้ปิดปากย่อมต้องไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาได้ ถึงแม้จะสามารถเล็ดลอดได้จริงๆก็ไม่สามารถเอาความลับมาเปิดเผยได้แน่นอน เจอเซียงกลับพูดได้อย่างละเอียด นอกเสียจากที่พบเจอด้วยตัวเองแล้ว ข้าคิดไม่ออกเลยว่าใครจะจำได้ชัดขนาดนี้ องค์รัชทายาททำเช่นนี้เพราะอะไรกัน เพื่อแสดงความจริงใจ นี่การแสดงความจริงใจต่อข้า บางทีอาจกำลังบอกข้าก็เป็นได้ ว่าถ้าหากข้าอยากรู้อะไรสามารถถามเขาตรงๆได้เลย แต่ว่าถึงบอกทุกอย่างโดยไม่มีอะไรปิดบัง แต่มันจะเป็นความจริงสักกี่ส่วนกัน วันต่อมา
องค์หญิงพะยะค่ะ ฟูจินที่รีบไปสอบถูกขอร้องให้ไปทำเรื่องบางอย่างในคุกพะยะค่ะ เขาคือผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสในแม่นางเปียน
เป็นนางจริงๆด้วยสินะ ตามที่ข้ารู้จัก เปียนเซียนอี้นางไม่น่าจะลงมือทำอะไรกับข้า หรือว่ามีคนคอยชักนำอยู่เบื้องหลังนั้นหรือ ข้าจะเข้าวังสักหน่อย
องค์หญิง ด้วยร่างกายของท่านในตอนนี้ยังไม่ควรเข้าวังพะยะค่ะ
ข้ามีขอบเขต หมอฉีโลกของข้าไม่เพียงไม่ควรเหนื่อย แต่มันยังไม่ควรเสียเวลาด้วย หากเรื่องนี้ข้าไม่สามารถทำให้มันชัดเจน ใจข้าก็จะยิ่งว้าวุ่น มันยิ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่า
ตำหนักเย่ถิง
องค์หญิง ข้ารอเจ้ามานานแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้ว่าทำไมข้าถึงมาหาเจ้าสินะ องค์หญิงคงอยากรู้ว่าทำไมข้าถึงแอบลอบทำร้ายเจ้าสินะ เซียนอี้ขออภัยองค์หญิง ใครเป็นคนชักนำเจ้า องค์หญิงฉลาดโดยแท้รู้ด้วยหรือว่าข้าไม่ได้เป็นคนต้นคิด แต่เซียนอี้ไม่สามารถบอกได้ แม่นางเปี้ยน เจ้าคิดว่าเจ้าอยู่ในวังแล้วจะทำอะไรกับข้าได้งั้นเหรอ ฐานะองค์หญิงสูงส่ง เซียนอี้เป็นเพียงมดแมลงตัวหนึ่ง แม้ว่าองค์หญิงจะฆ่าข้าเลย ก็ไม่มีใครตามไปเอาโทษหรอกเพคะ ในจุดนี้ข้ารู้และองค์หญิงเองก็รู้ดี คนที่สั่งข้าก็รู้เช่นกัน เจ้า